สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนแบบไหนที่จะรักคุณด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณที่ถูกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามา พลังงานตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สามถ้วย Chariot ควีนถ้วย พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะ เป็นคนที่รักความสนุกสนาน มีความเฮฮา แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย คุณก็เป็นคนที่เก่ง เก่งมากๆนะคะ คุณมักจะได้รับงานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ เพราะคุณมีความสามารถมากๆ แล้วก็เป็นคนที่อดทนสูง เรียกได้ว่า ในเรื่องของงาน เรื่องของฝีมือ กลยุทธ์ต่างๆ คุณจะเป็นหัวแถวเสมอนะคะ แล้วงานที่คุณทำอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายเลย มันเหมือนคุณต้องแบกรับภาระทำทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียว แต่แต่คุณก็ทำไปได้นะ ทำได้สำเร็จด้วย ในขณะที่งานเดียวกันเนี้ยให้คนอื่นทำคงต้องแบบใช้คนเยอะมากอ่ะ แต่พอมาถึงมือคุณปุ๊บ คุณจัดการคนเดียวเอาอยู่อ่ะนะคะ แล้วคุณก็รู้จักแบบเอองานเสร็จแล้วคุณก็รู้จักแบบไปผ่อนคลายด้วยการชวนเพื่อนไปปาร์ตี้ ดื่มม่วนจอยนะ drink สนุกสนานเฮฮาแซ่บ แล้วคุณก็เป็นนักพัฒนาด้วยนะ นักพัฒนาตัวยง คุณไปอยู่ที่ไหนก็ตาม คุณมักจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำสิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศแถวเอเชียหรือยุโรปนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณน่ะอาจจะต้องเดินทางบ่อยก็ได้ บางคนอาจจะติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือบางคนอาจจะทำงานต้องเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณเก่ง คุณมีความน่ารักนะ เฮฮาได้ ดุได้ บทที่คุณจะจริงจังคุณก็ไม่เล่น คุณก็จะแบบทำงานทำงานนะ แล้วคุณก็สามารถที่จะควบคุมลูกน้องได้นะคะ ด้วยพระเดชพระคุณของคุณ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินินน่ะ เห็นไหม คุณจะเป็นคนที่เนี่ยควีนถ้วยน่ารักนะคะ ตาโต บางคนอาจจะแบบตัดผมสั้นหรือผมประบ่าก็ได้นะคะ ผมสีดำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่เดรสก็ได้นะ อาจจะใส่เดรสยาว สีเขียวนะคะ หรือสีเขียวสลับชมพูก็ได้นะคะ เป็นคนที่ขยันน่ารักนะคะ เวลาใครมาปรึกษาอะไรกับคุณอ่ะ ทุกคนมักจะมีความสุขกลับไปอ่ะนะคะ เพราะคุณจะมีความเป็นมิตร แล้วก็ไม่ใช่มิตรจี้นะ มิตรคือมิตรน่ารักนะคะกัลยาณมิตรนะคะ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอ แล้วก็ให้คำปลอบโยน ให้ความปลอดภัย ให้ความใส่ใจ ดูแลทุกคนรอบตัวรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ว่าคนแบบไหนนะคะ คนแบบใดที่จะเข้ามารักคุณนะคะ ใช่คนที่คุณคิดถึงหรือแอบชอบอยู่หรือเปล่า หรือใช่คนที่คุณกำลังคบหาดูใจอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะคะ แปดถ้วย ควีนไม้เท้า ควีนถ้วย ชาริออต สองถ้วย คนคนนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยคิดมาก เป็นคนที่มีความสุข ไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะมีความสุข เขาปรับตัวได้ ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นนะ เห็นไหม เนี่ย มีถ้วยอยู่มากมาย ต้องแปดถ้วย เขาก็ไม่ได้สนใจที่จะหยิบถ้วยไหนขึ้นมาเลยนะ ประตูเปิดออกไปเนี่ย เขาออกไปเลย อยากไปไหนก็ไป ชิลๆ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ เหมือนเขาได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งความรัก ความรักนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรืออะไรนะ แต่คือมีแต่คนเมตตาเอ็นดูเขาอะนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่รักคนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไข เป็นคนใจดีด้วยนะคะ ไม่ได้ยึดติดอะไรชิลๆนะ แต่เขาเป็นคนที่เก่ง มีเสน่ห์มาก ในเรื่องหน้าที่การงานนะ ไม่ต่างอะไรกับคุณเลย คนคนนี้นะคะ มีพลังงานเฟมินีนสูงมากนะคะ เหมือนคุณแหละ คุณก็มีพลังงานเฟมินีนสูงเหมือนกันอยู่ในตัวเองนะคะ คุณสองคนมีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม ไพ่ของแม่นะคะ รันทุกวงการนะ พวกคุณนะนะคะ เจ้าแม่รันทุกวงการเลย สวย น่ารัก จริตจักร้านดี มีเสน่ห์ อ่อนโยนนะคะ คุณมีไพ่เหมือนกันเลย เห็นไหม เป็นคนที่รักนวลสงวนตัว เป็นคนที่เห็นคุณค่าในความรัก เป็นคนที่เวลาที่จะแบบรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย ก็จะดูแล้วดูอีกนะคะ ดูว่าคนคนนั้นน่ะเห็นคุณค่าในตัวคุณหรือเปล่า รักคุณจริงไหมนะ เราอยากได้คนที่รักเราเหมือนกันนะ เขาเป็นคนสไตล์แบบนี้ มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกัน มีอะไรก็ต้องแชร์กันนะคะ ยื่นหมูยื่นแมว ฉันรักเธอ เธอรักฉัน โอเค ยิ้มยิ้มหน้าบานเลยเห็นไหมสิตาโตนะลักษณะเด่นของคุณทั้งคู่คือตาโต เวลานั่งก็ปากเล็กๆเนาะแต่เวลายิ้มนี่ปากกว้างมากเลยนะเนี่ยยิงฟันเห็นฟันหมดสามสิบสองซี่นะคะอีกคนหนึ่งก็ยิ้มแบบฟันยื่นออกมาเลยนะอันนี้ดูแบบรักใช่ไหมรักเนาะนะสองถ้วยรักกันแหละหมอดูออกอะรักกันแหละยิ้มขนาดนี้นะและเขาก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะเรื่องการเงินเขาอะก็จัดได้ว่าสุขสบายนะคะคนคนนี้เป็นคนเก่งอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะคะประสานงานติดต่อสื่อสารเก่งมากทำสื่อโซเชียลออนไลน์เก่งมากนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงโดดเด่นในแวดวงสังคมกลุ่มของเขาด้วยแล้วก็เป็นคนที่ลุยนะคะในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเป็นคนที่แบบเรียกได้ว่าขยันน่ะนะคะไม่ค่อยจะหยุดนิ่งอาจจะมีพักบ้างแต่สุดท้ายก็ต้องลุกขึ้นมาลุยงานถ้าตั้งเป้าว่าจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆมีความเป็นผู้นำเหมือนคุณเลยนะคะ Chariot ก็ออกมาเนี่ย Queen of Cups อีกพลังงาน Energy ดีมากเลยนะลักษณะของเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่เก่งนะคะอย่างที่หมอบอกไปแล้วมีทั้งความเป็นผู้มีอำนาจมีบารมีนะบู๊บุญได้หมดปกครองคนด้วยวิธีการที่แบบอันชาญฉลาดอะใช้วาจาก่อนพูดดีก่อนนะถ้าพูดดีๆแล้วยังพูดกันไม่รู้เรื่องก็อาจจะมีแบบใช้พระเดชบ้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำเพื่อให้งานทุกอย่างมันประสบความสำเร็จเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมจากคุณก็ได้แต่ที่แน่ๆเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่รักใครรักจริงเป็นคนโรแมนติกนะคะเนี่ยสองถ้วยออกมาการันตีเห็นไหมดูสิน่ารักเป็นคนน่ารักนะเนี่ยแปดถ้วยก็ออกมาคือมันไม่เติมเต็มอ่ะสิ่งที่เขามีอยู่เขาโอเค happy ทุกเรื่องขาดอย่างเดียวคือความรักดูดูสิเปิดแปดปิดสองนะรวมกันเป็นสิบถ้วยพอดีแปดถ้วยกับสิบถ้วยเขาก็ต้องการความรักรักแท้เหมือนกันนะคะที่เขาเดินออกไปอ่ะเพราะเขาไปหาคนที่ตาโตเหมือนเขานั่นแหละก็คือคุณนะยิ้มปากกว้างนะฟันเบ้อเร่อร่าชอบมากนะสไตล์เขาเนี่ยเขาชอบมากนะคะคุณเองก็ชอบเหมือนกันและยังไงต่อและยังไงต่อเขาคนนี้อยู่ในชีวิตคุณแล้วหรือยังใช่คนที่คุณคิดถึงอยู่ไหมนะคะในกรณีที่คุณมีใครในใจแล้วเนี่ยใช่คนนี้ไหมนะคะหรือคนในกรณีที่คุณเป็นคนโสดไม่ได้มีใครอยู่ในหัวเลยเอ๊ะเขาเข้ามาในชีวิตเราหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ Magician เก้าถ้วย หนึ่งไม้เท้า อุ๊ย สี่ไม้เท้า หกดาบ สี่เหรียญ ขออ่านเป็นสองเคสนะคะ เคสแรกพูดถึง คุณที่มีคนอยู่ในใจ หรือคนที่เล็งๆมองๆ หรือคนที่คุยๆกันอยู่ หรือคนที่คบหาดูใจกันอยู่ ถามว่าใช่เขาไหมใช่นะ เห็นไหม ทั้งสี่ไม้เท้าเนี่ยออกมายืนยัน เนี่ย ทั้ง Magician ด้วย นะคะ โชคชะตาทำให้คุณได้มาพบมาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ ที่คุณกับเขาได้พบเจอกัน ได้พูดคุยกัน ได้ทำความรู้จักกันนะคะ เขานั่นแหละ นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ หรือคนที่คุณแอบรักแอบชอบแอบปลื้มอยู่มาเนิ่นนานแล้วนะคะ เขา คือคนที่รักคุณนะคะ รักจริงๆ แล้วก็ปรารถนาที่จะให้คุณมีความสุข อะไรที่เป็นเรื่องทุกข์ใจอ่ะ เขาอยากเก็บไว้เอง นะคะ เขาไม่อยากให้คุณต้อง เศร้าต้องเครียดใดๆ เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งขยัน นะคะ แล้วเวลาเขารักใครเขารักจริง เขาจะแบบ หวงอ่ะ ไม่อยากให้ไปคุยกับใคร ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้นะคะ ลองสังเกตดูนะว่าเขาคือใคร ส่วนกรณีของคนโสดเนี่ย นะคะ ที่ยังไม่มีใครเลยอ่ะ ให้บอกว่าเขาก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตคุณแล้วนะ อาจจะผ่านหน้าที่การงานผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติได้ หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละเขต คนละภาค คนละจังหวัด คนละอำเภอกับคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้อยู่ในชีวิตกันและกันแล้ว เขาเป็นคนโสดนะคะ หน้าตาดี มีเสน่ห์มาก แล้วการที่รู้จักกันของคุณเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เน้นย้ำ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วด้วย นะคะ แต่คุณอาจจะ ยังไม่แน่ใจว่าใช่เขาหรือเปล่า ไพ่แรนดอมนี้ออกมา confirm ว่าใช่ค่ะ คนคนนี้แหละค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณแล้วค่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะ ใครนะคะ และความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่จะเป็นยังไงคะ อะไรอะ กระเด็นออกมา Hungry Homeless Help โอ้โห ไพ่กระเด็นออกมาออกแนวตัดพ้อนะเนี่ย คนหิวนะ คนไร้บ้าน ทำไมล่ะ พลังงานของคุณหรือของเขาเนี่ย ที่รู้สึก เหมือน เหมือนเหงาอ่ะ เออ เหมือนคนที่แบบขาดแคลนทุกสิ่งอย่าง นะ ในภาพนี้มีผู้หญิงกับผู้ชาย ยืนทั้งคู่เลย คือเป็นคู่กันนั่นแหละ แต่ผู้หญิงก็ถือกระเป๋านะ ผู้ชายก็ถือป้าย มีหมาอยู่ข้างหลังตัวผอมๆเป็นซี่โครงเลย หมอเข้าใจว่า เหมือนคุณทั้งคู่เคยเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติแล้วแหละติดตามกันมา ไม่เคยทอดทิ้งกัน แม้กระทั่งยามยามไม่มี ยามยามยามทุกข์ยาก คุณก็ไม่ทิ้งกันไปไหน นะคะ หมาก็คือสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์อีกเหมือนกันอะแล้วผู้หญิงก็ถือกระเป๋าคือก็ติดตามผู้ชายอะ แล้วก็บอกว่าเป็นคนไร้บ้าน จริงๆอะจากการแต่งตัวนะทั้งคู่ดูเหมือนไม่ใช่คนไร้บ้านเลยนะ หมวกก็ใส่แบรนด์เนมเนาะเสื้อผ้าก็มีสไตล์อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะชัดเจนว่าแบบเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับคุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงอะนะเขาเหมือนคนไร้บ้านถ้าเกิดเขาขาดคุณไปเนี่ย คุณน่าจะติดตามกันมาเนิ่นนานมากแล้วนะ จนมาเจอกันในชาติภพนี้อีกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไง นะคะจะเป็นยังไงต่อไปจะลงเอยยังไง โอ้โห Temperance The Tower High Priestess ห้าดาบ หนึ่งดาบ ใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญดูสิ ยิ้ม Emperor เอาเอาเอา เนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะเหมือนจะ ได้เข้ามาเจอกันแบบปุบปับฉับพลันหรือทำความรู้จักกันแบบ แบบเรียกได้ว่าคุณเองก็ไม่ทันตั้งตัวหรืออาจจะเดินเดินไปแล้วแบบสะดุด สะดุดแล้วก็แบบสบตากันหรือเจอกันในสื่อโซเชียลออนไลน์ก็รู้สึกแบบ ปัดปัดไปเอ้า ฟีดดันขึ้นมาเฉยเลยให้เห็นให้เห็นเขาหรือเธอเห็นโปรไฟล์กันและกันแล้วรู้สึกอุ๊ย ประทับใจจังเลยอ่ะ นะเหมือนเป็นคู่ชีวิตน่ะเหมือนเป็นใครสักคนนะที่วนกลับมาหากัน เห็นไหมไท Temperance นะมีสองถ้วยเป็นถ้วยที่แบบ เป็นความรักแท้ ที่ วนมาพบเจอกันแบบ infinity อ่ะรักไม่รู้จบนะคะ เนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกประทับใจรู้สึกอยากติดตามกันรู้สึกได้ถึง สัญญาณภายในใจนะคะสัญชาตญาณหรือ เขาเรียกว่า ความจำได้หมายรู้นะคะซึ่งมันเป็นเซนส์ของเราแล้วเราก็ไม่เคยเกิดความรู้สึกแบบนี้กับใคร เป็นพิเศษเว้นแต่ คู่ของคุณเนี่ยแหละคุณเจอกันคุณจะรู้สึกแบบ ใช่เลยนะเห็นไหมคุณที่มีลักษณะของความเป็นผู้ชายเนี่ย คุณจะเป็นอย่างเงี้ย นะ หน้าดุดุ มีหนวดมีเครานะคะ ใส่หมวกแบบนี้ คุณอาจจะเป็น เป็นคนแนวแนวแขกๆก็ได้นะ แขกคม คุณน่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่อง ศาสนาสัญชาติเชื้อชาติได้นะคะ คนที่เป็น พลังงานของ masculine หรือพลังงานฝ่ายชาย คุณจะดูแบบ ดูน่ากลัวนะ ในความรู้สึกของหมอดูสิ คุณอาจจะมี ผิว ขาวเหลืองก็ได้ หรือออกสองสีก็ได้ นะ แต่คุณควรจะโกนหนวดหน่อยนะหมอว่า คุณโกนหนวดปุ๊บ คุณอาจจะดูหน้าหวานกว่านี้ก็ได้ละมุน นะคะ คุณใส่เสื้อเหลือง แล้วก็ นั่งอยู่บนบัลลังก์สีแดง คือคุณมีความร้อนแรงมากนะเนี่ย แต่หน้าคุณดุอ่ะ ดูคุณดิ ตาไม่เริ่มจะไม่เท่ากันแล้วนะ เนี่ยดุมาก ส่วนคุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงเนี่ย คุณแบบเหมือนออกมาจากแบบเห็นไหม ฮอลลีวูด คือคุณเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นมากๆ ผมยาว อาจจะโกกผมสีทองก็ได้นะคะ คุณอาจจะชอบอาจจะชอบสีชมพูมากๆ เป็นสีที่โปรดปรานนะคะ ทาปากสีชมพู ใส่กระโปรงสีชมพู ถือกระเป๋าสีแดงนะคะ มีแบรนด์ใบเล็กๆไม่ใหญ่มาก นะคะ แต่โลโก้ตะโกนมากนะคะ ถือแบรนด์อะไรคือชัดอะ ชัดรู้เลยว่าคุณรวยอะนะ คุณมีตังค์ คุณเป็นคนที่มีความสุข นะคะ อยู่แบบโสด แบบแฮปปี้กับชีวิต นะคะ เป็นเศรษฐินี มีเงินมีทอง ตาโตด้วยนะ ขนตายาวเฟี้ยวเลย แต่งตัวดีมีรสนิยมดูน่ารัก นะคะ ที่เด่นๆคือปากกับตาของพวกคุณน่ะ คุณจะต้องรู้เลยว่าคนคนนี้ นะ ปากเนี่ย อื้อหือ มาแต่ไกล ตาโตมาแต่ไกลนะคะ อาจจะเน้นในเรื่องของการพูดก็ได้นะ ปากผู้ชายเนี่ย อาจจะพูดมากพูดเยอะก็ได้นะ เวลาที่เขาโกรธ แต่เวลาที่เขาอารมณ์ดีเขาจะนั่งเงียบๆ นิ่งๆ เก๊กๆ ส่วนคุณผู้หญิงก็ยิ้มไว้ก่อนนะ ยิ้ม ยิ้มเป็นรูปเครื่องหมายเท่ากับเลยเนี่ยนะ ปากเท่ากับ แล้วมีฟันน่าจะไปทำวีเนียร์มาด้วย นะ ฟันขาวทั้งคู่เลย นะคะ คุณจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ อะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหา หรือมีความไม่เข้าใจกันในบางคนบางเคสนะคะ ที่แบบมีคนคุยมีคนชอบ อยู่แล้วในใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคู่ที่มีประเด็นกันก็ได้ นะคะ เคยรู้สึกว่ามีอีโก้ใส่กันเอาชนะกัน โดยเฉพาะคนที่มีพลังงานฝ่ายชายนะคะ Emperor อีโก้เยอะมาก แต่คนที่มีพลังงานฝ่ายหญิงก็แบบไม่สน แล้วแต่เธอดิ เจ๋งเหรอ เจ๋งก็อยู่ไปเองดิ ฉันยิ้มให้ ฉันคุยดีด้วย ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดเธอยังจะมาเตะท่าใส่ฉัน ทำหน้าดุใส่ฉันอย่างเงี้ย ไม่เอาก็ได้ ไม่สนใจก็ได้นะ ฉันไม่อยากยุ่งด้วย ฉันอยู่ของฉันสวยๆอย่างนี้ดีกว่า นะ คุณก็คิดแบบนี้ เนี่ยแหละ แต่ไพ่บอกว่ายังไงคุณทั้งคู่ก็ต้องมีการพูดคุยกันแหละสุดท้ายแล้วอะนะคะ มันก็ต้องได้รับความจริงนะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาคิดยังไงกับเรา หมอบอกว่าใช่คนนี้แหละ แต่เห็นเขาเงียบจังเลย เขานิ่งจังเลย ใช่ยังไงก่อน ไพ่บอกเดี๋ยวมันก็ใช่เองแหละนะ หนึ่งดาบออกมา เดี๋ยวมันจะมีวิธีการนะคะ ซึ่งในแต่ละคนแต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะคะ เจาะดีเทลตรงนั้นก็คงจะต้องเป็นเรื่องของดูดวงส่วนตัวแล้วล่ะนะ โอเค เดี๋ยวดูกันต่อ สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่จะได้ลงเอยกันไหมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร จะได้ลงเอยกันไหมโอ้โห หมั่นไส้อ่ะ ดูสิ ยิ้มกันเหงือกบานมากเลยนะ หมั่นไส้จริงๆเลย ถามว่าลงเอยกันไหม สองถ้วยออกมา ดูดูดู ไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วนะ ว่ายังไงคุณก็ได้ลงเอยกันแบบที่รักนะ เป็นไพ่ความรัก รักแท้ รักที่สุขสมหวังนะคะ คุณจะปรับตัวเข้าหากันนะคะ จากคนเดิมนะ Emperor มีหนวดมีเครา ก็เขาก็ไปโกนหนวดอะนะคะ แต่งตัวดีขึ้น สุขุมขึ้น ใส่เสื้อยืดกางเกงง่ายๆนะคะ มีการแบบแต่งตัวคู่ด้วยนะ ออกโทนดำหน่อยนะในช่วงเวลานี้นะคะ เนี่ยหมอเริ่มดูไม่ออกผู้หญิงผู้ชาย แต่หมอว่าคนที่ใส่เสื้อดำน่าจะเป็นพลังงานฝ่ายชายนะ masculine นะคะ จากที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆอะนะคะ เขาก็เปลี่ยนมาใส่เสื้อดำนะ กางเกงเทาๆก็ได้ ขาวๆก็ได้นะคะ โกนหนวดโกนเคราเรียบร้อย เริ่มจะมีปากสีชมพูแบบคุณละนะ ติดเชื้อคุณมา ส่วนคุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงหรือ feminine นะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม คุณเองก็ปรับเปลี่ยนตัวเองแบบ เออ แต่ก่อนเราก็เยอะไปเนาะ แต่งตัวเนี่ย สีชมพู ปากชมพู กระเป๋าแดง นะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปทำตัวให้มันเรียบร้อย ทำตัวให้มันชิลๆบ้างดีกว่า ก็เปลี่ยนมาเป็นใส่เสื้อสีขาวหรือสีเทาก็ได้แขนยาวเนี่ย เป็นอย่างในรูป นะ กางเกงดำ คือบางคนเขาเสื้อคู่แต่คุณสีคู่ไง คนหนึ่งสีดำท่อนล่าง คนหนึ่งใส่สีดำท่อนบนนะคะ สลับกันอย่างเงี้ย ไขว้กันอย่างเงี้ย นะ มัน มันเป็นความรักที่ดูสนุกเนาะ นะ ผู้ชายดูยิ้มอ่ะ ยิ้มดูสิ ยิ้มฟันยื่นเลยอ่ะ ผู้หญิงก็ยิ้มเต็ม แบบดูมีความสุขมากจริงๆนะ ขออีกสองใบแล้วกัน โอ้โห ความรักของคุณทั้งคู่ จะลงเอยกันแบบ ใจถึงอะรวดเร็วทันใจนะคะ เมื่อได้รักกันแล้ว เมื่อรู้แล้วว่า เออ เธอคือคู่ของฉัน ฉันคือคู่ของเธอ ดู ดู พอพูดว่า เธอคือคู่ของฉัน ฉันคือคู่ของเธอ ไพ่หกเหรียญก็ออกมา คุณทั้งคู่อ่ะ อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วเนิ่นนานนะคะ อาจจะประมาณ ห้าหก ปีก็ได้ นะคะ หรือ ถ้ายังไม่เคยรู้จักกันเลยก็อาจจะแบบเป็นคู่รักจากอดีตชาติจริงๆนะคะ ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะ ลงเอยกันแบบ happy ending แล้วดูใต้สำรับ โอ้ย The Sun Hierophant ดู แล้วไพ่ The Sun กับ Hierophant ก็ออกมาติดๆเลยเห็นไหม ออกมา confirm ออกมาการันตีเลยว่าคนคนนี้แน่นอนนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขา คนที่คุณเล็งเขาไว้ คนที่อยู่ในใจคุณ คนนี้แหละคือคู่ของคุณ นะคะ เป็นคู่แท้ ติดตามกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว แล้วคุณทั้งคู่อ่ะ อาจจะเจอกันช้าหน่อยนะคะ แต่ เมื่อเจอกันแล้วอ่ะ happy แน่นอน The Sun มีความสุขสุดๆนะ เย่เลยแหละ คุณจะแทบกรี๊ดตะโกนเลยแบบ ทำไมถูกใจขนาดนี้ ที่ฉันอยู่เป็นโสดมาเนิ่นนาน เพราะฉันรอเธออ่ะ แต่มันก็คุ้มค่าจริงๆที่ฉันรอเธอ ฉันไม่ได้เปิดใจรับใครเลย เพราะฉันไม่สามารถรักใครได้นอกจากเธอคนเดียวนะ คุณจะรู้สึกแบบนี้ต่อกัน และมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้แบบแต่งงาน นะคะ เนี่ย ถ้าในตามศาสนาคริสต์นะคะ เขาก็แบบเข้าโบสถ์แต่งงานนะคะ หรือพากันไปพบผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ ไปทำการตกลง ทำความรู้จัก แล้วก็ประกาศว่าเราจะคบกันจริงจัง ให้ผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายได้รับรู้นะคะ คุณจะรักกันและให้เกียรติกันและกันมากๆ อืม น่าอิจฉาจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง ระหว่างคุณกับเขา มีราศีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีราศีอะไรบ้าง ใบแรกนะคะ ราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยา เป็นธาตุดินนะคะ ราศีที่สองคือ ราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาเป็นธาตุไฟ ราศีที่สามคือราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นธาตุน้ำนะคะ และราศีสุดท้ายคือราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาเป็นธาตุน้ำอีกเหมือนกันนะคะ และจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ ราศีไหนก็ได้นะคะ เพราะหมอเปิดให้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่วงวันเวลาที่สำคัญระหว่างคุณทั้งคู่นะ อาจจะเป็นวันที่คุณพบเจอกันครั้งแรก วันที่คุณรู้สึกประทับใจกัน เดี๋ยวดูซิว่าวันสำคัญระหว่างคุณกับเขาคือวันอะไร ช่วงวันไหน ว้าว เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ให้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอกันผ่านสื่อโซเชียลก็ได้นะ สื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ ในช่วงวันเวลานั้น หรือแบบไปเจอกันหน้าฟีดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ช่วง timing เนี้ยสำคัญมากระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวเราให้ที่ไพ่ Angel นะคะ Romance Angel แนะนำกันดีกว่าว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรคุณนะคะ โอ้โห ใบแรกก็ passion เลยนะ เมื่อคุณพบเจอกันแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกได้นะ ถึงความดึงดูด ถึงแรงเสน่หานะคะ จิตวิญญาณของคุณจะจดจำกันได้นะคะ ว่าคุณเคยรักกันมาก่อน Religious Factor จริงๆด้วย เห็นไหม ในเรื่องของศาสนาเนี่ย ประเพณีต่างๆ มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความรักของคุณนะคะ อืม และ โอ้โห ดีๆทั้งนั้นเลยอะ You deserve love นะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องโลเลลังเลนะคะ มั่นใจได้เลยว่าคุณคู่ควรกับรักแท้ กับความรักที่ดีเท่านั้น กามเทพเนี่ย แล้วก็นางฟ้าเนี่ยแผงสอนมาหาคุณแล้ว ว่าคุณนั่นแหละ จะได้รักแท้รักที่ดีที่สุด เพราะคุณสมควรจะได้รับมันนะคะ เดี๋ยวขออีกสองใบละกัน โอ้ chemistry เพราะว่าเนี่ย คุณทั้งคู่จะเคมีตรงกันด้วยแม้ว่าคุณอาจจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการเติบโต พื้นฐานทางครอบครัว พื้นฐานทางสังคม การศึกษา หรือจารีตประเพณี หรือศาสนา หรือสีผิวใดๆก็ตาม แต่เมื่อคุณเข้าคู่กันปุ๊บ คุณจะเข้าอกเข้าใจกันอ่ะ คุณจะคลิกกันมากเลย คุณจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันเลยนะ คนนึงเป็นหยิน คนนึงเป็นหยางนะคะ คนนึงใส่สีแดง คนนึงใส่สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีเหลืองอยู่ตรงกลางเนี่ย มัน มันเป็นแบบเข้ากันได้ดีอ่ะ เหมือนจะมีความแตกต่าง แต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะคะ เห็นไหมคุณจะดึงดูดกันด้วยเนี่ย เพราะความแตกต่างนี่แหละนะ มันจะเติมเต็มซึ่งกันและกัน และดึงดูดกันใบสุดท้าย โอ้โห express your love นะคะ คุณเนี่ยจะได้เวลาที่คุณจะอยู่ในช่วงการโรแมนติกแล้วนะ นะคะ ไพ่ออกมาตอกย้ำเลยนะคะ เนี่ย ฟันธงยังไงคุณก็ได้พบกับรักแท้แน่นอนนะคะ และเขาคนนี้ก็คือคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยที่คุณกับเขาได้พบเจอกัน ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วในวันเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนนะคะ หมอดูเพื่อให้เป็นไกด์ไลน์เฉยๆ แต่ไม่ต้องคาดหวังนะคะ ว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นวันนี้พรุ่งนี้ อย่าใจร้อนปล่อยนะคะ ปล่อยไปทำเป็นให้มีความสุขก็พอ เดี๋ยวความสุขของคุณเนี่ย พลังงานบวกของคุณเนี่ยจะดึงดูดรักแท้ ดึงดูดคนคนนี้เข้ามานะคะ ช้าหรือช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับเขาด้วยนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขอทุกคนสุขสำเร็จสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ